สวัสดีครับผมคุณกำลังอยู่กับ BEAU Marrakkid นะครับ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของ
คลิปนี้นะครับก็เป็นEP พิเศษแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะ challenge ตัวเองด้วยการ แต่งเพลงนะครับ ให้เพื่อนๆ ให้ใครก็ได้ที่ดูคลิปนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือโดยการที่คุณคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ คุณลองเล่าประสบการณ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ก็ลองเล่ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคัดเลือกมานะครับ ว่าอันไหนแบบโดนใจที่สุดหรือว่าแบบ มันน่าเอามาแต่งเพลงที่สุดนะครับ ผมก็จะทำให้แล้วผมก็จะให้เครดิตคุณนะครับว่าเรื่องราวของคุณนะครับ มันน่าสนใจนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 1,700 ซับนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่มีการ พูดคุยกันนะครับ มีการคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอเพลงเกี่ยวกับการคอรัสบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ challenge นี้ก็เป็นการเหมือนตอบแทนแล้วกันนะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมา ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ คุณก็แชร์ไปเลยครับแชร์ให้เพื่อนๆ แชร์ให้ใครก็ได้ส่งกันมาเยอะนะครับ ร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองติดตามมาดูนะครับ ว่าเพลงที่ผมทำให้แต่งให้จะเป็นยังไงครับ เฮ้